สวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้อง วันนี้จะมาทำลาบเหนียวสูตรสามเจ้า นี่เอามาดูว่าอ่าจีนนี่นะจีนมันจะมีเอาจีนสีแดงเนาะ เจ้าสีแดงเข้มนะเจ้า แล้วก็เลือดนะเจ้าต้องเป็นเลือดแต้นะเจ้าเลือดเป็นก้อนนะเจ้า แล้วก็ดูเครื่องในนะเจ้า วันนี้เราจะมาทำลาบเหนียว นะเจ้า อ่าแล้วก็มีผักนะเจ้า แล้วก็มีนี่ไหมนะเจ้า อย่าลืมนะเจ้าวันนี้เรามาทำลาบเหนียวสูตรสามนะเจ้าเนาะอ่า เดี๋ยวขั้นตอนเดี๋ยวเรามาเตรียมอ่าลาบนี่ก่อนนะเจ้าแล้วก็เดี๋ยวเราไปคั่วพริกนะเจ้าเอ่อพริกนี่ถ้าเราจะให้หอมเนี่ยต้องดังไฟไปจีไปแอนมันจะหอมนะเจ้า แต่วันนี้เอ่อเราจะมาคั่วในกระทะนะเจ้าเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปคั่วพริกก่อนนะเจ้า เจ้าเอามาเตรียมซอยจีนนะเจ้าเพื่อจะเตรียมลาบนะเจ้า อืม นี่เหมาะเจ้าจีนเหมาะนี่ เจ้า อ่ะเจ้า อ่ะเจ้าเขาซอยเตรียมซอยจีนเสร็จเดี๋ยวเขาก็จะลาบนะเจ้า ลาบนะเจ้า ลาบแล้วก็เขาตัก นะเจ้าตักก้อนเลือดนะเจ้า ตักก้อนเลือดลาบตัวนะเจ้า เดี๋ยวละรอถ้าลาบเสร็จเดี๋ยวกลับมาดูกันนะเจ้า เนี่ยเขาเริ่มคั่วพริกนะเจ้า การคั่วพริกหือหอมนะเจ้าใส่ น้ำมันไปเหี่ยน้อยหนึ่งนะเจ้า รอน้ำมันร้อนก็ใส่พริกนะเจ้า เจ้านี่พริกนะเจ้าเอาเลือกพริกแดงๆนะเจ้านี่กรอบ ใส่เลย อ่า เจ้า อ่า นะเจ้ารอแต่ใจเวลานะเจ้ารอให้มันกรอบนะเจ้า พริกเสร็จแล้วเจ้า เดี๋ยวเราเตรียมตำนะเจ้า อ่าเราใส่เกลือ ไปนะเจ้าอืมใส่เกลือไปเล็กน้อย
กะเพราเนาะหากากะเพรา
แต่มันจะต่ำลงไงเพราะเขาก็ตัดต้นนั่นแหละ
ใส่กระเทียม นะเจ้า
แต่ต้นลงมัน
เออ
แล้วก็ที่ขาดบ่ได้นะเจ้ามะแขว่นนะเจ้าเนาะลาบเหนียว
แต่มันก็ดีกว่า อันนี้
เอ่อถ้าจะถ้าจะให้อร่อยเนี่ยนะเจ้า
อันนี้มันขายเขาแปดบาทมัน
ต้อง ใส่มะแขว่นนะเจ้า
อืมเป็นนะกะเพรา
ตำ
บาท
เออ
แขก
สี่ปี ร้อยสามปี
ประมาณสี่ปีนั้นสี่ช่วง
แล้วเอาพริกเข้าใส่เลยนะเจ้า
ร้อยสามปี สามปีแล้วก็ร้อยตัว
พริกที่เราคั่วไว้โอ้กรอบเหมาะนะเจ้า
ร้อยตัวกับ รับถึงห้าสิบอันนี้เจอก็
โอ้
โม อันนี้ต้องไปดูเหี่ยนไขนี่ก่อน ตอนกำไรเนี่ยรับถึงห้าสิบตังค์ นี่เจ็ดบาทเขาก็ส่งหกบาทครึ่ง ถ้าหกบาทครึ่งเขาก็ส่งหกบาทถ้าหกบาทเขาก็ส่งห้าบาทไป
แต่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวเขาจริงแต่
เออ
ตำเลยเจ้าตำให้ละเอียดนะเจ้า
มันต้องไปดูที่โครง แต่ละโครง
เดี๋ยวถ้าตำเสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
ส่วนมากนี่มันจะมี
เตรียม
มีโม่มัน
ในซุปลาบได้เลยเจ้า อ่าพริกเราก็เสร็จนะเจ้า เดี๋ยวเราจะเตรียมกลนนะเจ้า อ่าลาบเหนียวนะเจ้าสูตรแรกเนี่ย นะเจ้าสูตรที่หนึ่งนะเราใส่ อ่า มะแขว่งนะเจ้าเนาะสูตรที่สองเราใส่เกลือนะเจ้า แต่วันนี้พิเศษมากเลยนะเจ้ามีสูตรสามนะเจ้าสูตรสามเนี่ยเราต้องหาเนื้อนะเจ้าเนื้อมันเข้มๆนะเจ้าแล้วก็เอามาใส่แช่ไว้ตู้เย็นนะเจ้าอ่าแช่ในตู้เย็นรอให้มันหมอกเราเอามาซอยได้เนี่ยนะเจ้ามันจะเหนียวพอดีเลยนะเจ้าแต่ถ้าว่ามันมันบ่บ่เหนียวนะเจ้าเราก็เอาอ่าน้ำแข็งนะเจ้าเนาะน้ำแข็งตุบใส่ลาบตัวนะเจ้า เนาะอ่า เดี๋ยวมากลนนะเจ้าว่าวันนี้มันจะเหนียวขนาดไหนนะเจ้าน่าเริ่มต้นกลนนะเจ้า เนี่ยเขาใส่ เลือดไปก่อนนะเจ้า อ่าเลือดลงไป เจ้า ที่สำคัญนะเจ้าอาหารเหนือเนาะเนาะลาบเหนียวนะเจ้าบ่ลืมบ่บ่ดีลืมนะเจ้าอ่าดีนะเจ้าเนาะ เอาหัวมาเลยนะเจ้า เนี่ยเจ้า ถ้าชอบนักก็ใส่นักนะเจ้าเนาะ แล้วก็พริกนะเจ้า พริกเขาจะแบ่งกึ่งใส่นะเจ้าถ้าชอบเผ็ดเขาก็เติมได้นะเจ้า พริกนี่เขาตำใส่มะแคนใส่หอมเรียบร้อยนะเจ้าหอมหอมนะเจ้านี่เขาใส่กึ่งก่อน นะเจ้า ก้นนะเจ้า ก้นให้เข้ากันก่อน นะเจ้า แล้วก็ใส่ ผงชูรสนะเจ้า อ่านิดหน่อยนะเจ้า ถ้าชอบเยอะใส่เยอะนะเจ้า ชอบน้อยใส่น้อยนะเจ้า นี่ก้นเข้ากันแล้วก็ จิ้นนะเจ้าที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปเลยนะเจ้า นะเจ้าเหนียวแล้วเจ้า นะเจ้า เนี่ยเจ้า อ่าแล้วเอาใส่เครื่องในนะเจ้า เครื่องในใส่ไปเลยนะเจ้า หอมป้อมต้นหอมนะเจ้า นะเจ้า นะเจ้า เจ้า นี่เจ้า นี่เจ้าเหนียวหมอกหม้อนะเจ้า นี่ ลาบเหนียวสูตรสามนะเจ้า นี่เจ้า นี่หน้าตาน่ากินนะเจ้า นี่เขาเตรียมเขาจิ้มดูแล้วก็เตรียมกินแล้วนะเจ้า เออตัก นี่ เนี่ยเจ้า เจ้า อ้าว แล้วเรามาดูนะเจ้า นี่ลิ้มไหมนะเจ้า ลิ้มไหมลิ้มไหมเขาจะเพื่อจะเขาจะเอากับลาบนะเจ้าเขาหั่นเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ใส่มะนาวนะเจ้านี่น้ำมันเยอะนะเจ้าใส่ประมาณกีบหนึ่ง นะเจ้า แล้วก็ อ่าผงปรุงรสนะเจ้า เนี่ยเจ้าประมาณจ้อนหนึ่งเจ้า เดี๋ยวใส่ผงชูรสนิดหน่อยนะเจ้า น้ำปลาเนาะ ใส่น้ำปลา เนี่ยเจ้า ก้นนะเจ้าก้นเข้ากัน นี่เสร็จแล้วเจ้า เจ้า เสร็จแล้วเจ้าลาบเหนียวสูตรสามนะเจ้า ถ้าพ่อแม่พี่น้องนะเจ้าถ้าชอบคลิปนี้นะเจ้าสูตรเหนียวเออลาบเหนียวสูตรสามนะเจ้าวันนี้ตื่นเต้นเพราะอ่าลาบเหนียวอ่าพิเศษมากเลยนะเจ้าสูตรสามนะเจ้าอ่าวันนี้ถ้าพ่อแม่พี่น้องนะเจ้าถ้าชอบคลิปนี้นะเจ้าอย่าลืมนะเจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเจ้าและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าทำคลิปต่อๆไปนะเจ้าแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนตัวนะเจ้าวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีเจ้า